สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานนะคะ มีภารกิจส่งมอบนะคะ อีกหนึ่งคันที่จอดอยู่ด้านหลังนะคะ ปกติก็ส่งกันอยู่แล้วละเนาะแต่ว่าเราเอาคันที่แบบแต่งหล่อๆมาฝาก FC กันนะคะ วันนี้นะคะ คันนี้ที่จอดอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นรุ่นนะคะ Active เหมือนเดิมนะคะ เรียกได้ว่าขายดีตลอดกาลเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 1,134,000 นะคะ ก็เลยเป็นรุ่นยอดฮิตที่เราแบบว่าจับแต่งตัวได้ค่อนข้างแบบง่ายนิดนึง เพราะราคาของเขาน่ารักมากๆนะคะ วันนี้นะคะต้อมนะคะจะพา FC นะคะมาดูความหล่อกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ติดตั้งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะคันนี้นะคะ กระจังหน้าเจ้ารุ่นนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะเพราะว่าอย่างที่คุ้นหน้าคุ้นตาก็เป็นสีดำที่ไม่เหมือนคันอื่นนะคะ ของเขาก็จะเป็นรุ่นเดียวที่เป็นสีดำเลยเนาะ step ต่อไปนะคะที่ต้อมนะคะ แต่งหล่อให้ลูกค้าก็มีไฟตัดหมอก LED นะคะ เป็นไฟตัดหมอก LED ให้อย่างดีเลยนะคะ ปะวันนี้ตากล้องเราจะเป็นตากล้องมือใหม่นะคะ มือก็จะแบบสั่นๆนิดนึงนะ โอเค คันนี้นะคะเสริมหล่อนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ จากค่าย Lenso นะ เป็นล้อ RTG นะคะ เรียกได้ว่ายอดฮิตมากๆเนาะลายนี้นะคะ แล้วแต่ชอบนะ มีขอบแดง ขอบเงิน แล้วแต่ แล้วก็มีดำด้าน แล้วแต่ว่าใครชอบแนวไหนนะคะ แต่วันนี้เราเลือกนะคะ หน้าเงาขอบเงินนะคะ เป็นล้อจากค่าย Lenso พร้อมกับยางนะคะ TOYO ST3 นะคะ เรียกได้ว่ายางของเขาสเปคดีพอสมควรนะ ชุดนี้นะคะ ขอบ 18 นะ ป่ะ step ต่อไปนะคะที่เราเสริมหล่อกันนะคะ เปลี่ยนนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ กระจกตัวนี้นะคะ ปกติจะเป็นสีดำแบบนี้นะ แต่อันนี้เปลี่ยนก็จะเป็น ท่อนบนจะเป็นสีตามตัวรถ ท่อนล่างจะเป็นสีดำไฟเลี้ยวจะออกด้านนี้นะคะ เอาเป็นว่าคือไฟเลี้ยวก็จะมี 2 จุดนะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้ 2 จุดนะคะ ใช้งานได้จริงพับได้จริงนะ ที่เห็นอยู่กลมๆตรงนี้นะคะคันนี้นะคะมีการติดกล้อง 360 องศานะคะ ก็เลยจะทำให้เห็นว่าตัวกล้องที่เราบิ้วเข้าไปจะอยู่ใต้กระจก ก็เลยจะมองเห็นว่าเป็นมีนูนๆอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต้องพาไปดูกล้องอีกทีนะคะปะเดี๋ยวเรา คันนี้นะคะ ติดฟิล์ม ติดฟิล์มของเราให้ฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะ หน้า 40 รอบคัน 60 นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนาโนนะคะ ก็กันความร้อนได้ค่อนข้างดี ปกติมันจะร้อนนะ เวลาเราจอดรถตากแดด แต่ติดฟิล์มนี้เข้าไปนะ จากความรู้สึกเซลล์นะ <laughs> เอาความรู้สึกเซลล์นะคะ เวลาที่เราเปิดประตูขึ้นไปนั่งรถจากรถทดลองขับที่เคยแบบนั่ง รู้สึกว่ามันแบบ ไม่ได้ร้อนมาก เหมือนฟิล์มทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะ วันนี้ตากล้องมือใหม่อาจจะภาพอาจจะไม่นี่นิดนึงนะคะ โอเคนะคะ อันนี้นะคะเป็นคาดเอวจากค่ายมาสโตะนะคะ อย่างที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะ คือคาดเอวรุ่นนี้เขาจะเป็นเอกลักษณ์นะ เพราะว่าเส้นสายเขาค่อนข้างเล็ก แล้วก็ดูแบบเรียบๆนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ นี่เลย แล้วแต่ใครชอบนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบไหนมีไฟอะไรอย่างเงี้ย เราทำให้ได้หมดนะ แต่คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกจากค่ายมาสโตะนะคะ ชอบแบบน้อยๆ น่ารักน่ารักนะคะ โอเค ด้านท้ายของเราก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่คาดเอวนะคะ เดี๋ยวต้อมจะพาไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวตากล้อง เชิญค่ะ เดี๋ยวเปิดประตูรถให้ตากล้องนะคะ ลูกค้านะคะ เลือกเปลี่ยนเบาะนะคะ เป็นนะคะ กล้องจะมืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเบาะเนาะ เป็นเบาะสีดำนะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ ได้สีเงินนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูงานเบาะ เดี๋ยวให้ดูงานเบาะกันนะคะ นี่เลย ฝั่งนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ แสงจะไม่ค่อยดีนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดู ตอน ที่หนึ่งนะคะ นี่เลย อันนี้ เป็นแผงประตูข้างเนาะ เราทำให้หมดเลยนะ แผงประตูข้างเอยแล้วก็ตัวเบาะเอยนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าครบชุดนะคะ หล่อนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ multifunction ที่พวงมาลัย ปกติเจ้ารุ่นนี้ไม่มี multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ แต่อันนี้เราติดตั้งให้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็น 360 องศา เดี๋ยวต้อมขออนุญาตไปหยิบกุญแจมาสตาร์ทรถให้ดูเนาะ จะได้เห็น 360 องศาของเรานะคะ 360 องศาของเรานะคะ สามารถใช้ Apple CarPlay ได้แล้วนะ เดี๋ยวให้ดู สามารถใช้ Apple CarPlay ได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเห็นเป็น 360 องศานะคะ เวลาแบบสำคัญนะ ผู้หญิงเราบางทีมันไม่แม่นนะเนาะเวลาถอยรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเห็นแบบ เห็นทุกมิติ เปิดไฟเลี้ยวตบไฟเลี้ยวเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ตบไฟเลี้ยวก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ถ้าเราปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราตบไฟเลี้ยวเมื่อไหร่เวลาเราขับขี่อะค่ะ หรือมุมอับหรือมุมอะไรเขาก็จะแบบเด้งเป็นรูปรถขึ้นมาให้เราเห็นว่าซ้ายขวาเรามันมีอะไรไหมอะไรอย่างนี้เนาะนี่เลย ปะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวต้อมให้ดูไฟตัดหมอกที่เราติดไปเมื่อกี้ก็คือ เดี๋ยวให้ดูว่าบิ้วเข้าไปตรงนี้นะคะ อันนี้ เปิดก็จะติดตามไฟหน้าหรือเราจะปิดก็ได้เนาะ นี่เราจะปิดไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ที่ทุกคนสงสัยคืออะไรนะคะ คันนี้นะคะมีการติดตั้งนะคะ A-Box คันเร่งไฟฟ้า A-Box ก็คือตัวนี้จะช่วยการออกตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราขับไปอะค่ะบางคนแบบเคยใช้รถที่ออกตัวดีๆอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่ตอบโจทย์ ก็เลยสามารถเลือกตัวช่วยของเราได้นะคะ ก็สามารถตั้งระดับได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนเนาะ โอเค ที่ต้อมบอกไปนะคะว่าเรามีกระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะบิวเข้าไปในตัวแผงประตูข้างแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ กดออกกดเข้าอะไรเงี้ย ใช้งานได้จริง ใช้งานได้เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ นี่เลยเราจะบิวเข้าไปในตัวนี้ บิวเข้าไปในตัวแผงประตูข้างนะคะ โอเคปะเดี๋ยวสิ่งสุดท้ายนะคะคันนี้นะ <laughs> ไม่ท้ายสุดนะ สิ่งสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุด ตัวนี้เปลี่ยนสัญญาณการขโมย เพิ่มสัญญาณการขโมย เปลี่ยนนะคะเป็นกุญแจพับนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตไม่แกะดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้ามาแกะเองนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบพับนะคะ แต่ว่า ลูกค้าอาจจะต้องเอาไปกัดดอกนะคะ เพราะว่าเราทำสัญญาณให้แล้วก็เป็นกุญแจให้แต่ว่าเราไม่มีบริการกัดดอกนะคะ ลูกค้าอาจจะเอาไปกัดดอกเอง เรามีให้แบบนี้2ดอกนะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ เอาไปเสริมหล่อเนาะโอเค สิ่งสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆนะคะคันนี้นะคะ มีการติดตั้งพรม 6D นะคะ ขออนุญาตเอาที่รองออกเนาะจะได้เห็นพรมนะคะคันนี้ติดตั้งพรม 6D นะคะ นี่เลยงานพรมของเรานะคะ ลูกค้านะคะเลือกเป็นเบาะดำด้ายดำนะคะ เราสามารถดูได้นะ ว่าเราอยากได้สีอะไรให้ mix and match กับตัวเบาะเราได้นะคะ ก็เป็นแนวทางเนี่ยให้เลือกเนาะว่าชอบแบบไหนนะคะโอเค คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่พา FC มาดูเนาะก็ สำหรับใครที่สนใจนะคะ MU-X นะคะ ก็สามารถสอบถามต้อมเข้ามาได้นะคะ ก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมผู้หญิงขายรถอีซูซุด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะพาไปดูคันไหนอีก หรือไปส่งมอบที่จังหวัดไหนอีกฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ